สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เฮียจะลงคลิป ซื้อกันพาในราคา สี่พัน บาทเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วมั้งนะฮะซึ่งกลัวทุกคนเบื่อมากนะครับผมแต่วันนี้จะพิเศษนิดนึงคือซื้อกันพาในราคา สี่พัน บาทว่าจะได้ตัวไหนบ้างแต่ เป็นในมุมของเอ่อ China version หรือโมจีนนั่นเองนะเอาใจคนที่งบน้อยแล้วกันว่า สี่พัน บาทโมจีนคุณจะได้ตัวไหนจะได้กล่องไหนบ้างนะแต่เฮียคิดว่านะ แอบ spoil นิดนึงนะคลิปนี้หลายตัวเหมือนกันอ่าเพราะราคามันค่อนข้างอ่าไม่แพงแล้ว คุณจะได้ตัวที่เป็นแบบ ตัวใหญ่เหมือนกันเอออยากรู้ไหมว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปรอดูเลย อี พี นี้เขาจริงๆแล้วโมจีนเฮียมีอยู่ประมาณสอง สองล้านนะฮะวันนี้เป็นร้านแรกแล้วกันร้าน เอฟ เอ็ม Toy นะฮะแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือว่า ผู้ที่ได้รางวัลนะครับผมวันนี้เฮียทยอยส่งแล้วแล้วก็ในเพจเนี่ยเราจะมีแจกของสมนาคุณเกือบทุกวันเลยนะฮะหนึ่งนาทีมีลุ้นเอ้ยลองไปดูในเพจนะไทยเลสอาร์ซีนะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงอ้าวลองไปดูกันดั้ม สี่พัน บาทร้านโมจีนกันดีกว่าร้าน เอฟ เอ็ม Toy ไปดูกันเลยครับผมไม่เบื่อกันนะเว้ยเหลือแค่ไม่กี่ร้านเองนะไป สวัสดีครับผมวันนี้ อี พี ที่สี่นะฮะอ๋อง
อ่าหนึ่งสองสามสี่แล้วครับ
สี่แล้วแต่คือว่าวันนี้เราจะเอาใจโมจีนคอโมจีนสายโมจีน
สายโมจีนใช่
ใน episode ที่สี่เนี้ยเป็น โมจีนในราคา สี่พัน บาทอ๋องว่าน่าจะได้ราคาเยอะไหมได้ได้หลายหลายตัวไหม
ของว่านะ น่าจะได้หลายตัวนะ
เออ
สี่พันบาท
ร้านโมจีนที่เมกาพลาซ่าเนี่ยก็มีไม่กี่ร้านนะ
ใช่
วันนี้เราพามาที่ร้าน เอฟ เอ็ม Toy ดีกว่าเราไปดูว่าเขาจะให้ กี่ตัว
ไปพี่
ซื้อได้กี่ตัวดีกว่าในงบราคา
ใช่
สี่พัน ป่ะเราอยู่ที่ชั้นสี่เลยใช่ไหม อ่าโอเคนี่ นี่ เอฟ เอ็ม Toy นะ นี่ เรามาดูหน้าร้านเขาก่อนดีกว่า นี่นะมีทั้งแพ้ทั้ง จีนเลยใช่ไหม
ใช่พี่
อ่ะเราไปดูกันดีกว่า มีอะไรบ้างนะฮะนี่ เพียบเลย นี่เพียบเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้ episode นี้ ร้านโมจีนนะ ก็คิดว่าอยากจะได้ GUNPLA
ครับ
ในงบราคา สี่พัน บาท แนะนำให้นิดนึงว่า สี่พัน บาทเนี่ยได้ตัวไหนบ้างจะราคาแรงเลยหรือว่าจะสลับตัวเล็กตัวใหญ่เงี้ยแนะนำให้ผมในงบ
อ๋อ
สี่พัน บาทเพราะบางทีคนอยากได้อ่า
ครับผมก็มีอย่างเช่นห้าตัวนี้ก็ได้ครับมีสองตัวนี้ที่เป็นยานสกายแกปเปอร์กับเซเว่นสวอต
ครับ อ่า
หรือจะเป็นเอ่อตัวเอจิสกับกันดั้มบิดตัวนี้ก็ให้ไปตัวละแปดร้อย
อ่า
ครับแล้วก็มีตัวใหม่ ตัวไดนาเมส ให้ไปแปดร้อยเหมือนกันครับผม
อ่า อ่าเดี๋ยวนะ
ก็ห้าตัวก็ประมาณสี่พัน
นี่แปดร้อยนี่ตัวแรกเป็นตัวนี้นะไดนาเมสนะ
ครับผมไดนาเมส
เป็นหนึ่งต่อร้อยนะ
ครับ
รหัสมันก็คือหกหกอะไรเนี่ย
เอ่อสามห้าเอ้ย
หกหก
ห้าสามครับห้าสาม
อ่าหกหกห้าสามนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะเป็นไดนาเมสอันนี้แปดร้อย อ่าตัวแรกก่อนนะ
ครับ
อ่าแปดร้อยตัวต่อไปเป็นตัวนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็กันดั้มบิดครับ
บิดใช่ไหมฮะเป็นหนึ่งต่อร้อยเป็นดาบันนะ อันนี้จากแปดร้อยแปดร้อยเก้าสิบเหลือแปดร้อยนี่อันนี้นี่หน้าตาสวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่แล้วก็ตัวไหนครับพี่
ก็ตัวนี้ครับ
เอเกส ดาบัน
อ่า
นะหนึ่งต่อร้อยแปดร้อยเก้าสิบเซลเหลือแปดร้อยนี่หน้าตามก็สวยดีเหมือนกันนะ นี่
ก็
หนึ่งสองสามละ
แล้วก็มี ดับเบิลโอ เซเว่นสวอต
นี่ตัวนี้นะครับ Double O Seven Sword ดาบันหนึ่งต่อร้อยราคาเก้าร้อยห้าสิบลดเหลือแปดร้อยใช่ไหม
ใช่ครับให้ไปแปดร้อยเลย
นี่ให้แปดร้อย
แล้วก็มียานสกายแกปเปอร์
นี่ นี่อันนี้ตัวที่สี่แล้วนะนี่ นี่ตัวที่กล่องที่ห้านะ Sky Gasper นะ หนึ่งต่อหกสิบเลย นี่ราคาแปดร้อยเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ครับอ๋อง นี่ เป็น สี่พัน บาทเลย เป๊ะๆเลยอ่ะเรามาย้ำกันอันนี้ขายดีไหมพี่อันนี้มันหนึ่งต่อหกสิบ
เอ่อขายดีใช่ครับเพิ่งสินค้าเพิ่งมาใหม่ครับผมเป็นการ restock ออกมารอบใหม่
อ๋อแปลว่าขาดตลาดไปช่วงหนึ่งใช่ไหม่
ใช ครับผม
อ๋ออันนี้นี่นี่ Sky Gasper นะ เอลสไตเกอร์นะมันเขียนประมาณนี้อันนี้เป็นของ พี จี ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เอออันนี้นะเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะมันคือดาบันนะ
ใช่
แล้วก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งก็คือว่า Double O Seven Sword ดาบัน นะแปดร้อยได้เลยหนึ่งสอง
ก็สาม
สามอันนี้
ครับผม
แล้วก็สี่แล้วก็ห้านี้
ครับผม
เฮ้ย อ๋อง
มันคุ้มจริงๆอ่ะ
เฮ้ย ห้ากล่องใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้ากล่องในงบ
ห้ากล่อง
สี่พัน บาทก็ลองดูคืออันเนี้ยเป๊ะๆเลยเพราะว่าจริงๆมันเกินไปกว่านี้คือร้านเขาก็ลดให้เก้าสิบ
ใช่ใช่
เก้าสิบ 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 นะ ก็คือลดไปแบบสี่ห้าร้อยบาทเลยอะนะทั้งหมดห้ากล่องนี้อันนี้เป็นบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรพามาดูแต่ละร้านเขาก็จะให้ดูว่า
ใช่
ซื้ออะไรได้แต่บางตัวที่เขาลดให้เขาก็ลดให้เลยนะฮะ
ใช่พี่
ใช่ครับ
อันนี้เท่ดีนะฮะ ห้ากล่องนี้ถ้าใครสนใจก็ลองดูเข้าไปที่เพจ เอ็ม เอ็ม Toy หรือโทรมาสอบถามก็ได้
ได้เหมือนกันครับ
นะฮะแต่อันนี้เฮียจัดงบในราคา สี่พัน บาทแต่ปรากฏว่าถ้าเกิด ซื้อเขาก็ลดให้อยู่แล้วแหละคือตัวละเก้าร้อยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าซื้อครบห้ากล่องไปเลยก็ได้นะจ๊ะ
ใช่ครับ
<laughs> ตัวต่อแล้วตอนนี้มีอะไรที่ออกมาแล้วฮอตฮอตอยู่ไหมฮะ
ถ้าฮอตฮอตเดี๋ยวจะล่าสุดเดี๋ยวจะมี mega size มาครับ ก็ rx78 แล้วก็ซาคุสีชากับสีเขียว
Mega Size อ่าสีแดงกับสี่เขียวก็เอ่อราคาเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
ใช ประมาณอยู่พันสามครับให้ไปพันสอง
โอ้โห mega size พันสอง <coughs> เดี๋ยวต้องมาดู
ครับผม
ว่ามันจะเป็นยังไงกับราคานี้นะฮะถือว่า ราคาดีเลยนะฮะถ้าใครชอบงบไม่ถึงเรามาที่ โมจีหรืองานดาบันก็ได้นะฮะที่ร้าน เอฟ เอ็ม Toy ชั้นสี่นะครับผมก็เข้าไปที่เพจก็ได้หรือว่าจะเข้ามาที่หน้าร้านอยู่
ใช่ ได้
บริเวณบันไดเลื่อนใช่ไหม
อ่าของผมบันไดเลื่อนครับ
อ่าโอเคนะฮะก็อยู่ตรงหัวมุมเลยขึ้นมาบันไดเลื่อนก็หาเจอง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับผม
โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
มีอะไรก็ได้เลยครับผมนี่เฮียเลยพาทุกคนมาดูนะ ห้าตัวย้ำกันอีกทีหนึ่งนะตัวที่หนึ่งสกายแกสเปอร์นะนี่หน้าตาอย่างนี้จากเป็นร้อยเก้าสิบเหลือ แปดร้อยตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ Double O Seven Sword จาก เก้าร้อยห้าสิบลดอีกเป็นแปดร้อยห้าสิบและลดอีกเหลือแปดร้อยนะตัวที่สองตัวที่สามคือเป็นอากีดาบันนะครับผม จากแปดร้อยเก้าสิบเหลือแปดร้อยนะตัวที่สี่เป็นบีด ดาบัน เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อยจากแปดร้อยเก้าสิบเหลือแปดร้อย แล้วก็สุดท้ายเดโนเมสนะครับผมจากเก้าร้อยห้าสิบเหลือแปดร้อยห้าสิบแล้วก็ลดไปอีกเหลือแปดร้อยนะฮะถ้าใครสนใจก็ เอฟ เอ็ม ทอยนะจ๊ะชั้นสี่นะหน้า ติดกับบันไดเลื่อนเลย
บันเอ่อบันไดเลื่อนเลยครับ
นะก็ทุกคนก็เฮียพามาแล้วครับจัด ในงบ สี่พัน บาทนะฮะขอบคุณทุกคนครับใน episode ที่สี่นี้ก็พามาที่ร้าน เอฟ เอ็ม Toy นะครับผมชั้นสี่เมกะพลาซ่านะครับโอเคถ้าใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยคลิปนี้ไปแล้วจ้ะกับการจัดคลิป
ครับ
ราคา สี่พัน บาทอ่าไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม